สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก 80-90% ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับกับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลลีกบราซิล 2022 ระหว่างทีมเซียร่าอันดับ 3 ปะทะแอตมิเนโรอันดับ 6 สนามเอสตาดิโอกูเวนาดอร์ปลาซิโดอาเดรันโดคาสโตเลเวลาตี 5ราคาบอลแอตมิเนโรต่อปปผลงาน 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมเซียร่าชนะ 2 เสมอ 3 แอตมิเนโรชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ความพร้อมก่อนเกมของ 2 ทีมเจ้าถิ่นเซียร่าของกุนซือมาควินยอร์ดไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้จะไม่มีบรูโน่ ปาเชโกแนวรับที่ติดโทษแบนทำให้คาดว่าวิกเตอร์ลุยจะลงทำหน้าที่แทน ส่วนลิสเดียงก็มีลุยส์โอตาวิโด วินิซิอุส ลีมา เดนตินโย ริชาร์ด และเลโอ ราฟาเอล ลงช่วยทีมไม่ได้ทั้งหมด ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยที่3ประสานในหน้าจะวาง ลีมา เคลแบร์ และสตีเฟน เมนโดซาลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ฝั่งทีมเยือนแอตมิเนโรผลงานช่วงหลังเริ่มแผ่วและไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้น เกมวันนี้จะไร้เงา เดอูดาโด วาสกา มาติอัส ซาราโช และเดียโกโกดิน ที่บาดเจ็บ ด้านการจัดทัพคาดว่าเทรนเนอร์ อันโตนิโอ โมฮัมเหม็ด จะวางแผนในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะวาง อิกนาซิโอ เฟรนันเดส ซาวิโอ และโคโน คอยสร้างสรรค์เกม และโดยมีฮักเป็นหน้าเป้าล่าตะข่าย ทัศนะบอลทีเด็ดเจ้าถิ่นเซียร่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะ 7 เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใคร แต่ส่วนใหญ่เสมอมากไปหน่อย ขณะที่ผู้มาเยือนแอตมิเนโรช่วงหลังฟอร์มก็เริ่มแผ่วลง เพราะไม่ชนะใครมาเลย 3 เกมติดต่อกันเรียราคาปลดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปปแนะนำให้อยู่ฝั่งรองดีที่สุดครับ เพราะเซียร่าเป็นทีมที่จอมเสมอ แถมสถิติการเล่นในบ้านของไซร่า 2 ครั้งสุดท้ายยังคงเป็นเจ้าถิ่นที่ไม่แพ้อีกด้วย ดังนั้นเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งรองดีที่สุดครับ ฟันธงรองเซียร่าฟันธงสกอร์เสมอ 1-1 อัตราความมั่นใจ 7-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ถัดไปวิเคราะห์ฟุตบอลบราซิล ระหว่างทีมโกยาสอันดับ 13 ปะทะอินเตอร์นาซิอองนาวอันดับ 4 สนามเอสตาเดโอเดไฮเลบินเยโร เวลา 6:30 น.ราคาบอลอินเตอร์นาซิอองนาลต่อเสมอ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีม โดยทั้ง 2 ทีมยังไม่แพ้ใครเลย โดยผมขอเริ่มทั้งฝั่งโกยาสก่อนแล้วกันครับ โดยโกยาสชนะ 1 เสมอ 4 และฝั่งอินเตอร์นาซิอองนาลชนะ 3 เสมอ 2 สภาพความพร้อมล่าสุดของ 2 ทีม โกยาสอยู่เปิดรังเจ้าเซอร่า 1-1 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ 2 เกมหลังสุดจบเสมอทั้ง 2 ครั้งสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไร้เงา มาทิอุส ซานโตส ลุยฟิลิเป้ และฮูโก้ 3 แข่งที่ประสบปัญหาที่เจ็บบริเวณหัวเข่ายกเข่ง เช่นเดียวกับเดียโก้กองกลางตัวหลักที่เจ็บบริเวณกล้ามเนื้อ คาดว่าแมตช์นี้เตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-3 โดยมีเอลวิส เวรา เปโดราอูล กับเมเนซุสซิลวาเป็นสามประสานแดนหน้าคอยลาสกอร์ตามเดิม อินเตอร์นาซิอองนาวเพิ่งจะเปิดรังไล่ยำฟลาเมงโก้ 3-1 ทำให้ 10 เกมหลังสุดในลีกยังไม่แพ้ใครสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข่งรอเช็คฟิตเวสลีย์ โมราเอส มิดฟิลด์ตัวยืมจากเอสตันวิลล่าที่มีปัญหาป่วยเล่นงานเล็กน้อย ส่วนพวกบรูโน่โกเมสกับกราเบียลบอสเลียเป็น2แข่งเดี่ยงที่ไม่สามารถลงเตะได้แน่นอน แต่อย่างไรก็ดีจะได้ตัวเอเดนิซอน มิดฟิลด์จอมเก่าวัย 32 ปีพ้นโทษแบนกลับมาประจำการตำแหน่งอีกครั้ง คาดว่าเกมนี้เตรียมจัดทัพระบบ 4-4-1-1 โดยมีดาวิดออกสตาร์ทยินหน้าลาดข่ายและใช้อลันพาทริกรับจ็อบหน้าต่ำคอยสนับสนุนด้านหลังทัศนะของบอลทีเด็ดอินเตอร์นาซิอองนาวดูดีกว่าพอสมควร ทั้งเรื่องของศักยภาพของขุมพลัง หรือฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนื้อก็เยอะด้วยการไร้พ่าย 10 แมตช์และกำชัยไปถึง 4 ครั้ง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับจ่าฝูงอย่างพันไมรัตแล้วถือว่าแต้มกับผลงานไม่ห่างเลย ต้องบอกว่าเรทแค่เสมอแบบนี้คงมองตัวเลือกอื่นลำบากเพราะทางฝั่งของเจ้าบ้านโกยาสฟอร์มในลีกเสมอ 3 และแพ้อีก 1 ตลอด 5 นัดหลังสุด แถมโดนทะลวงแนวรับแบบไม่มีคลีนชีทแสดงให้เห็นถึงปัญหาแนวรับได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นโอกาสทองเป็นของอาคาตุกะที่จะบุกเอาชนะเก็บ 3 คะแนน ฟันธงวางอินเตอร์นาซิอองนาวงานดี วางอินเตอร์นาซิอองนาวเสมอ ฟันธงอินเตอร์นาซิอองนาวชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายวิเคราะห์บอลบราซิลระหว่างทีมอเมริกามิเนโรอันดับ 9 ปะทะฟลูมิเนนเซ่อันดับ 8 สนามเอสตาดิโอไรมอนโดซัมไปโอเวลา 7:30 น.ราคาบอลอเมริกามิเนโนต่อ 0.25 -5 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีม อเมริกามิเนโรชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ฟลูมิเนนเซ่ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ความพร้อมก่อนเกมของ 2 ทีม อเมริกามิเนโรทีมของพวกเขาเพิ่งจะบุกพ่ายกับซาเปาโล 0-1 ทำให้ 2 เกมลีกท้ายปราชัยรวดสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไร้เงาเปรดินโย ยาโก ไมดานาฮวนปาโปราเมเรส เปาลินโยโบยา กับอารันโด เบริโดเหล่าบรรดาแข่งเดี่ยงที่มีปัญหาความฟิตกันทั้งหมดคาดว่าเกมนี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-5-1 โดยมีเวลลิงตัน เปาลิสตาออกสตาร์ทยืนหน้าลายข่ายและใช้จูนินโย ลูคัสคัน กับอาเล่ผนึกกำลังกันคุมแดนกลางตามสูตรฟูมิเนนเซ่ เพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับแอตโกยาเนนเซ่ 0-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดบราสแนวรับจอมเก่าวัย 35 ปีที่ติดโทษแบนจากแมตช์ดังกล่าวเช่นเดียวกันกับพวกมาริโอ ปิเนดา เฟรดและรวนเฟรสตาส3แข้งเดี่ยงขังสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่านัดนี้เตรียมจัดทัพระบบ 4-2-3-1 โดยมีเกมันกาโนออกสตาร์ทยืนหน้าลาตข่ายและใช้จอห์นอาริอาสรับจ็อบเพลย์เมเกอร์สร้างสถานการณ์ในแนวหลังตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดเจ้าถิ่นอเมริกามิเนโรค่อนข้างมีเกมเหย้าที่ดุดันสมชื่อหลังโชว์ฟอร์มชนะ3จาก5นัดหนท้ายในลีกและปราชัยเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น8เม็ดเลยทีเดียวเอาจริงๆแล้วพวกเขาโหดมากลากยาวตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อนด้วยซ้ำฉะนั้นหายห่วงเรื่องคุณภาพสอดคล้องกับทีมเยือนฟูมิเนนเซ่ที่สถิติในฐานะคันตุกะก็ไม่สู้ดีนักโดยการชนะเพียงครั้งเดียวตลอด4หนท้ายและโดนถลุงแนวรับยับยุยี่มากกว่า5เม็ดอีกด้วยตอกย้ำกับผลงานที่การเผชิญหน้าส่วนใหญ่ใครเป็นเจ้าบ้านมักมีได้เฮเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจกว่าฟันธงจัดโหลดอเมริกามิไนโรโชว์เหนือต่ออเมริกามิไนโน 0.25 ฟันธงอเมริกามิไนโนชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 8-10
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงาน Ball3ded แล้วเราจะบวกไปด้วยกัน